สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ พ่นยา ใกล้จะเสร็จแล้วครับวันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ มาอีกหนึ่งวันก็เสร็จเนาะ นี่ครับพ่นมาถึงนี่แล้วนะครับ เอฟ ซี อย่างนี้ ก็ พ่นยาแล้วครับ เอฟ ซี พ่นยาหญ้า นี่แหละแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี แต่ ของผมนี่มันยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เอฟ ซี เพราะ นี่ ผมพ่นลงมาถึงนี่แล้วนะครับ มาพ่นอีก หนึ่งวันเนาะ ก็จะเสร็จ พ่นมาถึงนี่แล้วเนาะ ก็ มา คนเดียวนะครับ เอฟ ซี ช่างพงก็ขึ้นสวนตรงโน้นเนาะ นี่ครับ โอ้ บริเวณนี้ก็พ่นมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ ถ้าไม่ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนพ่นเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับบริเวณนี้ก็พ่นแล้ว <coughs> ก็ผมก็ ขึ้นมาคนเดียว ส่วน แม่น้องก้อยก็ ไปดายหญ้าเนาะ ตรงที่ผม พ่นยา แล้วยาม พ่นยาเนาะ ที่มัน ไม่ตายเนาะยาไม่ตายเนาะพูดง่ายๆก็ แม่น้องก้อยก็ไปได้นะครับ เอฟ ซี นี่คือสวนยางช่างพงนะครับ เอฟ ซี นู่นพ่นยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เหลือแต่ของผมนี่แหละครับ เอฟ ซี นี่ ตรงนี้ก็ใช่เนาะของช่างพงเนาะโอ้หญ้าเหลืองแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ ก็ เอ้าแดดร้อนเนาะ ช่วงเที่ยงนะครับ เอฟ ซี ช่วงเที่ยงก็แดดก็ร้อน ผมก็ จะกลับบ้านเนาะ เพราะว่า แดดร้อนแล้ว ไม่ได้มาเต็มวันนะครับ เอฟ ซี ผมมาครึ่งวัน ผมมาครึ่งวันก็กลับ นะครับ ถ้ามาเต็มวันนี่ วันนี้เสร็จแน่นอน อยาก พ่นยานะครับ เอฟ ซี ถ้ามาเต็มวัน มาครึ่งวันก็พอ วันพรุ่งนี้สงสัยจะไม่ได้มา สงสัยเป็นวันมะรืนเนาะ พรุ่งนี้ไม่ได้มานะครับ เอฟ ซี ก็พา เอฟ ซี ขึ้นเขา วันนี้นะขึ้นเขาอยู่ครับ ขึ้นมาพ่นยาหญ้าเนาะ ต้องเดินกลับ เมื่อวานนี้คิดว่าฝนตกนะครับ เอฟ ซี ไม่ตกนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ตกก็ไม่แรงนะครับ โอ้ ไม่รู้เป็นไงเนาะ ฝนทิ้งช่วงหรือเปล่าครับ เอฟ ซี สาดีใจว่าฝนตก ยังดีครับ มีน้ำ พ่นยาอยู่ครับ น้ำไหล น้ำแตกบ่อ ออกบ่อแล้ว เพราะว่าจะพ่นตอนหญ้ายังเล็กอยู่นะครับ เอฟ ซี มันไม่มีน้ำเนาะ ไม่มีน้ำขึ้นมาพ่น ก็เลย ต้องรอน้ำฝน น้ำออกบ่อ เดี๋ยวค่อยมาพ่น ถ้าพ่นเอาจริงๆนะครับ เอฟ ซี มันไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ เอฟ ซี วัน วันสองวันก็เสร็จ ทีนี้รอดูว่าจะหญ้าจะตายไหมหรือว่าไม่ตายนะครับ เอฟ ซี ถ้าพ่นเสร็จ ถ้ามันไม่ตายก็ขึ้นมา ฉีดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับทางเดินกลับบ้านเนาะ ไปครับ นู่น ผมก็ เดินทางเนาะกลับบ้านก่อนครับพี่ซี ดู บรรยากาศเนาะ โอ้ ช่วงเที่ยงเนาะโอ้ แดดร้อนมากครับพี่ซี เมื่อวานนี้โอ้ย สี่ แดดร้อนมากนะครับ ผมก็ กลับไปเมื่อวานนี้กลับไปก็ อาบน้ำ เสร็จ นอนพักผ่อนนะครับ เห็นไหม นู่นนะครับโอ้ก็เป็นภู เป็นภูเป็นภูเขาเนาะ นู่นนี่แหละครับ ที่บ้านผมนะมันจะเป็นภูเขาล้อมรอบ แล้วก็ ที่ไร่ ไร่มันสำปะหลัง หรือสวนยางพาราครับพี่ซี ขึ้นจะปลูกขึ้นมาปลูกตรงแบบนี้แหละครับ เพราะว่าอะไรมันไม่มีที่ราบเยอะเนาะ ก็นี่นะครับ ก็นี่ ไป เดินทางครับ อาบน้ำกลับไปอาบน้ำ แต่งตัว เปลี่ยนเสื้อผ้า พักผ่อนนะครับ ก็ ส่วนตรงโน้นก็ไร่มะขาม สวนมะขามค่ะ มันเปรี้ยวนะครับ เอฟ ซี เขาปลูกมะขามเปรี้ยว โอ้ ไม่มีคนมาเนาะ วันนี้มีแต่ มีแต่ผมเนาะ นะครับ โอ้โหอันนั้นอันโน้นคือภูตักมอง ผมก็ ไป เสียงรถไถช่างพงนะครับ เอฟ ซี เนาะ ยังไม่กลับหรือว่ากำลังจะกลับนะครับ เอฟ ซี ช่างพงก็ขึ้นกับ แม่มาต่อย ไป ด่านฝั่งนี้นะครับน้ำแตกบ่อเยอะนะครับ เอฟ ซี โอ้น้ำอยู่แถวนี้นี่อร่อยนะ ขึ้นไปตรงนี้จะเป็นวัด เป็นวัดมีน้ำ ขึ้นมาจะแตก น้ำบ่อเนาะ น้ำมันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ ก่อนผมขึ้นบ่อยนะครับ วัดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แบบนี้แหละครับชาวไร่ชาวสวนเนาะ ดีอย่างไม่ดีอย่างนะครับ เอฟ ซี เป็นชาวไร่ชาวสวนเนี่ย เอา นี่แดดร้อนจริงๆนะครับ เอฟ ซี คงจะร้อนเนาะนี่ก็ได้ ถ่ายคลิปยัง ภาพไม่ชัดเลยนะครับ เอฟ ซี ดูต้นไม้ต้น อะไรลงไปตามทาง ทางเดินนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เอฟ ซี เนาะ หน่อไม้ก็ยังไม่ออกนะครับหน่อไม้หน่อไร่ ยังไม่ออกนะครับ ออกอยู่แถวใกล้ๆบ้านนะครับ เอฟ ซี แถวนี้ยังไม่ออก เพราะว่าไม่มีรอยคนเอาเนาะ ไม่มีรอยคนขุดคนหานะครับ เอฟ ซี ถ้าเขาหาหน่อไม้มันได้จริงๆเขาจะเอาออกมา นั่ง แถวถนนแถวทางครับ แกะ ซ่อมซ้อม หน่อไม้เนาะ นี่ครับโอ้ ยาวเกินครับ เอฟ ซี อ่ะผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ